อีกแล้วนะครับผม ถัดจากยี่สกตัวแรกไว้เมื่อเช้านะครับ ถัดกันไปนะครับผม ยี่สกดู
เต็มปากครับ เห็นแล้วครับ
ดู action คันครับใกล้
ใจเย็นๆนะครับ พี่แกบอกใจเย็นๆนะครับ ตัวนี้มีรางวัล 1,000 บาทนะครับ
ๆ คนตักก็ยังร้อนเลยนั่น
บอกอย่ายุอย่ายุนะครับ ผมยิง 3 นาทีถือว่าไม่นานนะครับ เมื่อเช้าพี่แกใช้เวลาถึง
ดูครับ
7-8 นาทีนะ
คันอะไรครับ เสือดำปะ มังกรหรือเสือ
คันยืมนะครับ คันยืมนะฮะ ยืมเข้ามาลืมถามยี่ห้อ ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ได้ว่า
นะฮะ
เดี๋ยวว่า ดู action คันครับ
คุณผู้ชมมาแล้ว
มาแล้ว ไซส์ 4 5 โอ้ ตัวใหญ่
เลยฮะ
ใหญ่กว่า ใหญ่กว่า
ไซส์นี้เยอะ
ใหญ่กว่าครับ
ตัวใหญ่ ใหญ่กว่าเมื่อเช้านะครับ
5-6 โลเลยนะ
เนี่ยฮะ
ไซส์นี้เยอะ กอดหน่อยพี่ กอดหน่อย
อ้าว ถ่ายรูปหน่อย
กอดโชว์หน่อย กอดโชว์หน่อย
ตัวที่สองครับ ของวันนี้
โอ้
น้าชื่ออะไรนะ
หลิวคนจนครับ
หลิวคนจนนะครับ
จน
ใหญ่กว่าของผม
ยกลุกขึ้นพี่
ไซส์เนี่ยเยอะ ครับ ใหญ่กว่า ตอนเทสก็เจอแต่
ยื่น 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 ยื่น
ยื่น
เออ ยื่น
ขึ้นนะ ตัวใหญ่อยู่นะ น่าจะ 5 โลกว่านะมั้ง 5 โล
พี่ต้องไปหาตาช่างนะ ตาช่างไม่มาหาปลานะ
เออ ถือไปเลย ถือไปเลย ค่าน้ำมันมาไกลครับ
ผลงานของหลิวคนจนนะครับ วันนี้บ่อวัดกลางบ้านสังขะนะครับ ค่าคัน 399 บาทเท่านั้นนะครับ
ไซส์สวยๆ
นี่ฮะ ยี่สกไซส์สวยนะครับ
โอเคครับผม ไว้เจอกันอีก
ครับ
ถ้าเจอตัวใหญ่เนาะ